สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบกระดาษ Direct Thermal หรือกระดาษสติกเกอร์ความร้อนนะคะ ว่าจะสามารถทนแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างกระดาษของ EasyPrint นะคะ และกระดาษยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ เป็นกระดาษประเภทสติกเกอร์ความร้อนนะคะ แบบ Direct Thermal อันนี้นะคะเราหลังจากที่เราบีบแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าข้อความอะค่ะบนกระดาษเนี่ยจะจางหายทันทีนะคะ และอันนี้เป็นของแบรนด์ EasyPrint นะคะ กระดาษนะคะ ข้อควรระวังก็คือไม่แนะนำให้โดนแอลกอฮอล์หรือความร้อนนะคะ หากเป็นงานประเภทใบปะหน้า เพราะว่าถ้าหากตัวบาร์โค้ดของใบปะหน้าเนี่ยโดนแอลกอฮอล์อาจจะมีการทำให้จาง ตรงนี้นะคะ จะทำให้ขนส่งเนี่ยยิงไม่เข้าระบบนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นประเภทข้อความทั่วๆไปสลากสินค้าตรงนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะโดนได้นะคะ ก็จะมีการจางเล็กน้อย แต่ก็ยังสามารถที่จะอ่านได้มองเห็นอยู่นะคะ ตัวของกระดาษเนื้อ EasyPrint นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะโดนน้ำได้ หรือแช่ช่องฟรีซได้ด้วยอุณหภูมิติดลบ 20 องศานะคะ และกระดาษอยู่ได้นาน 6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหลังตั้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ตัวกระดาษของตามท้องตลาดเนี่ยก็จะเห็นข้อความกลับมา แต่กระดาษเนี่ยจะค่อนข้างดำเนื่องจากโดนความร้อนเป็นจำนวนมากนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้หลังจากที่ของ EasyPrint ตั้งไว้นะคะ สรุปก็คือโดนแอลกอฮอล์ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้โดนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ